คำนามทั้งหมด 5 ชนิด ทวนเนาะชนิดที่ 1 คือคำนามสามัญหรือคำนามไม่ชี้เฉพาะ อันนี้ก็นักเรียน อันนี้ก็นักเรียน อันนี้ก็นักเรียนคำว่านักเรียนเป็นคำนามชนิดไหน คำว่าเด็กชายจอมเดชดวงดีเป็นคำนามชนิดไหน ชี้เฉพาะหรือคำนามวิสามัญ คอปเตอร์ เป็นคำนาม ชี้เฉพาะหรือไม่ชี้เฉพาะ ไม่ชี้เฉพาะเพราะว่าบิ๊กซีเป็นไง มีหลายที่ ไม่ชี้เฉพาะเพราะว่าโลตัสเป็นไง มีหลายที่มากมาย ปั๊ม
ครับผมอยากให้ท่านนายกพูดถึงการลดค่าใช้จ่าย ชุด ลูกเสือแล้วก็เนตรนารี ของสัก
ครับก็ในประเด็นที่เราจะมีประกาศนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะประกาศลงนามในวันนี้ก็คือเป็นการประกาศที่จะให้ นักเรียนนะครับที่ ไม่สามารถจัดหาเครื่องแบบ ในชุด ลูกเสือและชุดเนตรนารีได้เนี่ยสามารถที่จะใช้เครื่องแบบนักเรียนนะครับ แล้วก็ประดับเครื่องหมายของแต่ละประเภทสวมผ้าผูกคอและหมวกแทนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นนโยบายของเราเพื่อการที่จะ ประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองด้วย แต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ให้แนวทาง ของการที่จะต้องฝึกอบรมลูกเสือหรือเนตรนารีเนี่ยเสียไป การอบรมก็ยังมีความเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับ แต่ประเด็นก็เป็นเพียงแค่เรื่องการแต่งกายเท่านั้น ซึ่งตรงนี้ก็เป็นความสมัครใจนะครับ ถ้าใครยังสวมเครื่องแบบอยู่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าใครไม่มีความพร้อมนะครับ ตรงนี้เราก็จะเป็นการผ่อนปลนนะครับเป็นทางเลือกให้ครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็มีผู้ปกครองก็ได้รับผลกระทบมานะครับ แล้วก็ทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ได้มีหนังสือมาทางกรมส่งเสริม การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ให้สามารถที่จะดูแลตรงนี้ได้ในช่วงปี 64-65 ครับ แต่ว่าในครั้งเนี้ยเราจะประกาศนะครับ เป็น เป็น ในส่วนของทางเมืองพัทยาโดยตรงเลยนะครับว่าเป็นของเราเลยว่า ทุกคนนะครับที่ไม่มีความพร้อมเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกที่จะไม่ใส่ เครื่องแบบเต็มรูปแบบได้นะครับแต่ขอให้ใส่ผ้าผูกคอหรือแสดงสัญลักษณ์ของลูกเสือรวมทั้งหมวกด้วยนะครับ
นะครับผมอยากให้นายกพูดถึงว่า มุมมองของเด็ก จะเปลี่ยนไปหรือว่ายังไงครับ
คือตรงนี้จริงๆเนี่ย มีประเด็นที่ทางกทมเขาก็ทำอยู่แล้วนะครับคือเราก็อยากจะ ให้ ทุกอย่างเนี่ยปรับไปตามยุคสมัยนะครับซึ่งหลักของมันที่สำคัญก็คือการอบรมลูกเสือ และเนตรนารีเนี่ยจำเป็นยังต้องอยู่เพราะถือว่าเป็นหลักสูตรที่มีความสำคัญนะครับตั้งแต่ยุคท่านเหนือเกล้ารัชกาลที่6เป็นต้นมานะครับแล้วก็เป็นทำให้ ผู้ที่รับการฝึกอบรมเนี่ยรู้รักรู้อภัยกันนะครับตรงนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องส่งเสริมต่อไปนะครับจะเป็นแค่การปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ของความเป็นปัจจุบันเท่านั้นก็คือเรื่องของการแต่งกายที่เราเคยคุยถึงเรื่องการตัดผมสั้นผมยาวในเด็กเนี่ยครับตรงนี้เราก็ได้มีการผ่อนปลนไปนะครับตรงนั้นก็คือการจะทำให้ทันตามต่อความเปลี่ยนแปลงแต่ว่าแกนหลักต้องไม่เสียไปนะแกนหลักก็คือการที่เด็กๆทุกคนยังต้องได้รับการอบรมนะครับในการฝึกอบรมนี้ซึ่งจะเป็นหลักสูตรที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ กับนักเรียนและก็ผู้ปกครองด้วยครับ